ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับลีกซาอุดิอาระเบีย
อืม
อันนี้รู้สึกเป็นข่าวกับทีมเจอราร์ดปะอิตติฟักไหม
ใคร
ซานโชเนี่ย
ซานโช่เหรอ
เออ
ก็มีสองทีมนะผมก็จำไม่ได้ว่าว่าทีมไหนเอาจริงกว่ากันแต่ว่าตอนนี้กระแสมันมากับสิ่งที่ผมคิดอะไม่ค่อยตรงกัน
อืมอืมอืม อ่า
คือกระแสแทบจะทุกอันเลยบอกจาดอนซานโชกับสโมสรแมนยูไนเต็ดปฏิเสธไม่ให้ เขาไปเล่นให้กับลีกซาอุดิอาระเบีย
อ
นะคืรับแล้วก็สื่อหลักๆรายงานว่าโรมาโน่กับ
ม
ออสติน
ค่ะ
รายงานตรงกัน ว่านักเตะปฏิเสธ
อืม
แต่ลองไปดู Twitter ของออสตินนะครับมีหนึ่งประโยคใช้คำว่า player admire
อื ม
player admire นี่จะแปลประมาณนักฟุตบอลเขาต้องการที่จะไปนะ
ต้องการที่จะไป
ซึ่งประโยคนี้ก็ไม่ได้ลบนะฮะก็ยังคงอยู่ใน Twitter นะครับซึ่งก็น่าสงสัยว่าอ้าวสุดท้ายแล้วซานโชอยากไปแล้วสโมสรบล็อกหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า
สโมสรต้องบอกเพราะตอนนี้มีแต่เรื่อง
เออคือเออมีสิทธิ์เพราะมัน เอาง่ายๆไบรตันเนี่ยเหลืออีกแปดวันที่จะเจอเกมต่อไปเนี่ยโอ้โหโอกาสที่อันโตนี่วันนี้โดนแจ้งความเพิ่มอีก
อ่ะ
ได้ลงเนี่ยน้อยมากเลยนะ
แล้วมีข่าวอันโตนี่ปะคะ
มี
มีใช่ไหม
เดี๋ยวไปต่อ
โอ้เมื่อกี้เพิ่งอ่านมาอยากอยากเล่ามาก
เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซานโชก็ปิดประตูกับซาอุดิอาระเบียเรียบร้อย
อืม
นะครับต่อจากนี้ก็คือต้องไปเคลียร์กับสตาฟแล้วก็เคลียร์เทนฮากเรื่องที่ เอ่อคุยกันตอนนี้คือต่างคนต่างอยู่ใกล้ๆกันไม่คุยไง
เอาจริงไหม
ไปคุยผ่านสื่อไง
คือคือแมนยูตอนนี้สถานการณ์ที่มันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ย ถ้ามอง ถ้ามองซานโชเป็นพระศุกร์ถ้ามองอันโตนี่เป็นพระเสาร์เนี่ยคุยกับพระศุกร์ดีกว่า
อันโทนี่ อ๋อก็ก็เห็นด้วยจริง
หันไปคุยกับซานโชดีกว่าว่าเออนะไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยมันไม่ลงตัวยังไงนายก็
อืมเก็บไว้ก่อน
นึกออกไหม ไอ้ปรับความเข้าใจกับซานโชเนี่ยน่าจะง่ายกว่าเพราะทางอันโตนี่เนี่ยตอนนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เออ อันนี้มันเรื่องนอกบ้านนะ
เสาหนักมาก
โอ้โหตอนนี้ราหูเลย <laughs> มนุษย์ยู
หนักมาก
ถ้าใครเคยดูดวงมนุษย์ยูเข้าครับไอตัวนี้
โอ้โห อันโตนี่นี่อืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สื่อมองว่าไม่รู้เหมือนกันว่าซานโชไม่อยากไปหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อยากปล่อยเพราะด้วยสถานการณ์ต่างๆมาควรจะต้องจูนกันมากกว่า
เออหรือแมนยูกำลัง อ่าใช่ ซื้อใครไม่ทันไม่ได้เลยนะ
ซื้อใครไม่ได้แล้วด้วย
โอเคแม้ว่าแฟนแมนยูจะบอกว่ามีฟาคุนโดเปเลสตรีแต่ว่ามันคนเดียวเขาคนเดียวก็ไม่พอนะฮะ
นะคะ แฟนแมนยูบอกไปเลยสิอย่าทำอะไรอีกนะตำแหน่งนี้นะตำแหน่งเดียวกันเลย
โอ้ ถ้าเปเลสตรีออกนอกลู่นอกทางมันคงไม่มีใครเรียบร้อยกับเขาแล้วนะครับ
โอเคโอเคไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้ว
ปีกขวานี่น่ากลัวเหลือเกินครับทั้งกรีนวูดอาจจะตำแหน่งเดียวกันแล้วเท้าซ้ายเหมือนกันด้วย
เออนะ
นะ